เรากำลังจะไปไหนกันครับเนี่ยครับนี่เรากำลังเดินทาง ไปที่ไหนครับ
วันนี้จะไปตลาดปลาญี่ปุ่น
ตลาดปลาญี่ปุ่นนะครับ
เออแต่อยู่ที่ประเทศไทยนะไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะ
ว้าน่าจะได้เนาะ <laughs> ตลาดปลาญี่ปุ่นมีอะไรครับ
เขาก็จะขายปลา อาหารทะเล ผักผลไม้เครื่องปรุงข้าว วัตถุดิบอะที่เอามาจากญี่ปุ่น ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยแล้วก็วันนี้
วัตถุดิบ อืม
มีโชว์แล่ปลาไม่รู้ว่าเราจะไปทัน ดูโชว์แล่ปลาหรือเปล่า
น่าจะทันแหละ แหม รีบมาสักขนาดนี้น่าจะทันแหละ
รถไม่ติดด้วยวันนี้รถไม่ติดด้วย อ่ะมึงดูทาง
อ่ะ
เดี๋ยวมึงจะหลง
โอเค
ถึงแล้วตลาดญี่ปุ่นทองหล่อตลาดอาหารสดนำเข้าส่งตรงจากญี่ปุ่น ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เรามากันแต่เช้ามากๆเลยนะซึ่งบางโซนของอาจจะดูน้อยเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้เอามาวางไว้แต่ก็พอให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆได้อยู่นะ พอเราเข้ามาก็จะเจอกับสินค้าของสดพวกปลาอาหารทะเลที่นำเข้าจากญี่ปุ่นวางเรียงรายกันอย่างมากมายให้เหล่าบรรดาลูกค้าเลือกสรรกันได้ตามใจชอบเลยนะ นอกจากปลาอาหารทะเลสดๆนะยังมีโซนวัตถุดิบก็คือของสดที่มันอยู่ในแพ็คอะเอาไว้ใช้ทำพวกอืมซูชิอะไรอย่างเงี้ยเออในภาพก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าในขณะที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยเขากำลังทยอยเติมอยู่นะ ถัดมาในทางโซนเนื้อสัตว์อ่ะเขาก็จะมีทั้งเนื้อสัตว์แช่แข็งประเภทต่างๆเนื้อสัตว์แบบสดแบบหมักปรุงรสตัดแต่งมาเรียบร้อยพร้อมปิ้งย่างเลย
เห็นไขมันแล้วนึกถึงความนุ่มเลยอะ
ส่วนพวกของแห้งเช่นข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชากาแฟขนมขบเคี้ยวขนมอื่นๆแยมซอสเครื่องปรุงรสวัตถุดิบในการประกอบอาหารก็มีหลากหลายลายลูกตาเหมือนกันเลยนะ ส่วนผักสดแล้วก็ผลไม้อะถ้าสังเกตดีๆนะเขาก็จะมีเขียนบอกจังหวัดแหล่งที่มาของสินค้านั้นๆอยู่ด้วยนะว่าเอ้ยไอตัวเนี้ยเอามาจากจังหวัดอะไรซึ่งโดยรวมแล้วเอาว่าง่ายๆอ่ะที่เนี่ยก็ประหนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตดีๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าสินค้าน่ะจะเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นเอง ขนมของฝากของดังของอร่อยก็พอมีให้เลือกแบบกรุบกริบนะ สินค้าสะดวกกินพร้อมอร่อยอย่างพวกข้าวปั้นดังโงะโอบังยากิเครื่องดื่มพาเฟ่ก็มีไว้บริการจ้า ระหว่างรอดูโชว์แล่ปลามากุโระเราก็มาเจอกับป้ายแผนผังแสดงสัดส่วนของปลามากุโระว่าส่วนนี้เรียกว่าอะไรเหมาะกับการทำอะไรหรือกินแบบไหนถึงจะอร่อยแต่ถ้าเป็นเราสองคนนะเฮ้ เข้าปากปุ๊บก็อร่อยหมดละ
อุ้ยปลาโชว์แล่ปลาแล้ว
อ่ะเอาไป
บาดปลามากุโระตัวใหญ่ปักเอฟ อ่ะสับสับสับ โชโชโช อือหือผิวมันเต่งตึงยิ่งกว่าหน้ากูอีก ตัวหนึ่งนี่ได้หลายเมนูเลยนะ กินอิ่มไปได้อีกนานเลย แต่ถ้าให้เลือกสำหรับเราอ่ะ ส่วนที่ชอบมากที่สุดก็คือ otoro รองมาก็ชูโทโร่ เพราะส่วนนี้มันจะมีเหมือน ไขมันแทรกไหม กินแล้วมันนุ่มละลายในปากเลยล่ะ ดูดิ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย ส่วนบรรยากาศระหว่างดูเขาโชว์แล่ปลาเนี่ย ก็จะเหมือนกับอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะ เพราะว่าคนแล่ปลาเขาพูดภาษาญี่ปุ่น ส่วนคนซื้อเขาก็พูดภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเราก็ฟังไม่ออก แต่เราได้บรรยากาศว่า เฮ้ย มันเหมือนญี่ปุ่นว่ะ เห็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะ เชื่อไหม จองกันเกือบหมดแล้วนะ เราขอเดานะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อของสดที่เนี่ย น่าจะเป็นพวกผู้ประกอบการร้านอาหารนะ เพราะว่าสังเกตดูว่าเขาอยากได้แบบไหนอะ สัดส่วนไหนขนาดไหนเขาก็จะ สั่งให้หั่นตามขนาดที่ต้องการได้เลยนะ เป็นไง ลายสวยสีสวยไหม รออะไรอะ ไปสั่งกินกันสิ ของอร่อยของสดอยู่ตรงหน้าแล้ว จะพลาดได้ไง ที่ตลาดญี่ปุ่นทองหล่อ ยังมีร้าน GinnoSara แบรนด์ SushiDelivery อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นอยู่ที่นี่ด้วยนะ ซึ่งแบรนด์นี้เขาจะเน้นทาง Delivery แล้วก็สั่งกลับบ้านเท่านั้น แต่ถ้าใครมาถึงที่นี่แล้วจะสั่งขึ้นเอาไปกินที่ชั้นสองก็ได้ ซึ่งชั้นสองก็จะมีพื้นที่เอาไว้บริการสำหรับใครที่อยากจะชิมของสดๆกันถึงที่นี่เลย ก็สามารถแจ้งพนักงานได้เลย เนี่ย อันนี้เป็นเมนูนะ เราดูเมนูแล้วเดี๋ยวเราสั่งขึ้นไปกินกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ บน ชั้นสอง ที่มีบริการให้นั่งกินอาหารได้เรานั่งมุมนี้เพราะว่าได้เห็นบรรยากาศข้างล่างอ่ะ เช นี่ นั่งดู นั่งดูบรรยากาศตลาดปลา สั่งเป็นเซตเมื่อกี้ในเมนูที่เราให้ดูอ่ะ เขาถามด้วยนะว่าเอาข้าวไซส์ไหนไซส์เล็กหรือไซส์ปกติ เราเลือกไซส์ปกติมา เซตนี้เท่าไหร่นะป๊าพันพันสามเก้าพันสามเก้าสิบเก้าเนาะ
พันสามร้อยเก้าสิบเก้า
สิบเอ็ดชิ้น ราคาก็ตามเมนูแต่ชิ้นใหญ่มากเลยดูนิ้วเดี๋ยวดูนิ้วดูนิ้ว ก่อนของข้าว เดี๋ยวให้ดูของหวาน ละลายแล้วคาเฟ่กูคาเฟ่องุ่น มันเป็นนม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 เลย ปั๊มกินแอปเปิ้ลเนี่ย หอมหอม หอมมากเลยอะ
อืม
แอปเปิ้ลในพาเฟ่ หอมเวอร์ กินไอติม
ใครเขาสอนให้กินให้กินหวานก่อนคาว
มันละลาย
ไม่กินใช่ไหมอูนิ
ไม่กิน ไม่ชอบ
อืม
ดีจังไม่ชอบของแพง
อืมใช่ เสร็จโจร
เฮ้ยแอปเปิลมันอร่อยอ่ะ
โอ้ อืม
ใครสั่งที่ตะเกียบมั้ง
อูนิ
คนอื่น แบบปะ
อร่อยจ้ะเฮ้ยไม่เหมือนที่กินจริง
จริงเหรอ มึงคายออกมา
ไม่ทันแล้วอืม อืมอร่อยมาก
เหรอ เหรอ เป็นไง
ละลายเลยอะ
เหมือนละลายเหมือนในคาเฟ่กูไหม
ละลายเหมือนกันเลย อืม หวาน ได้แล้ว
อะไรอยู่วะ รู้ว่ามันไม่อร่อยอ่ะ นี่เหมือนโอโทโร่เลย
เออเอาไปเลย กูให้มึงกูรู้มึงชอบ
โอ้ยมึงดูโอโทโร่ชิ้นใหญ่มาก อ่ะ
ระวังหล่นระวังหล่น
หล่นแล้วหล่นแล้ว
นั่นไงกูว่าแล้ว
ขอชิมข้าวหน่อย
ใครสอนให้มึงหนีบตะเกียบนั้นเป็นไงหล่นเลย
ขอชิมข้าวหน่อย
ว่าแต่กูโถเอ้ย
อืม เดี๋ยวบอกเลยที่กูทำก่อนอืม
ข้าวเขาอร่อย อร่อย เดี๋ยวก่อน
เนี่ยทำเป็นเนียน
อ่ะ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 อืมอืมอืมอ่ะฮะ อืม
ทำไมไม่หั่นครึ่งอ่ะ
อืม
เดี๋ยวทำไมไม่หั่นครึ่งนี่นี่ขิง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 
ละลายในปากเลยอ่ะ
จากตัวเมื่อกี้แหละ
เมื่อกี้
จากตัวเมื่อกี้แหละ ที่เขาแล่อยู่อ่ะ
ก็ขอโฮตาเตะ อ่ะมึงก็หยิบไปดิมึงเอาทูน่าไปเนี่ยทูน่าทูน่าทูน่า
ไอ้สัส
เนี่ย
แหมโฮตาเตะซะด้วย
เนี่ยมึงดูโฮตาเตะ อ่ะคุณฉลาดมึงเลือกโฮตาเตะ อ่ะดู อ่ะอ่ะมึงดูความใหญ่มึงดูความใหญ่อ่ะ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 
ขวางทางไอ้ห่า
อืมอืมอร่อย
โห
อืม
มึงดูคำใหญ่ มึงดูคำใหญ่
อืมมันใหญ่มากดู
โอ๊ย
ดูนิ้ว
ไม่นิ้วหนีบไม่ได้เลย
อืมอืมอืม ดูนิ้ว
มึงจะยกตามกูทำไมแล้วมึงก็บังของกูดิ
เอาข้าวหล่น อุ้ยอร่อยอ่ะดีเลย หนูว่าของเขาสดอ่ะ นะข้างนะ
อันนี้มีวาซาบินิดหน่อยอืม
ใช่ก็เขาถามว่า ใส่วาซาบิไหมเราก็บอกว่าใส่ค่ะ
คันหัวด้วย
ใส่ให้เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
อืม
อุ้ยกินอะไรอีกดีนะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
อืมแก้มแก้มกินแก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอันนี้ อันนี้แซลมอน
อืม
ดู เห็นไหม
อืม
ข้าวหล่นแล้วคุณทำข้าวหล่นตลอดอ่ะมึงกินเลย
อ้าว
ปกติกูไม่กินสาหร่ายเพราะกูไม่ชอบ อ๋ออ่ะอืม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 
สองคำก็จุกแล้ว ข้าวเยอะ ปลาใหญ่
ของสด อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ มีผักมึงชอบมีผักอ่ะ
อืมอืม
เชฟ อืม ดี
รู้ว่าดี
ไม่มีกลิ่น
ปลาใหญ่มาก
อ่ะ พยายามนิดนึง
นั่นสิ
นี่ให้ดูปลา ไอสัตว์มีแต่ปลาวาซาบิ
คือมัน มันมันตามกันไปไม่ได้ไง
เออมันชิ้นใหญ่มากอ่ะดูอ่ะ
วาซาบิขึ้นเลย
เออ
โอ้เอา อืม
ดูดิ อืม เฉียบ
อืมงามงาม ตามเขาปะ
อืม
อืมพอละ อิ่ม
หนูว่าข้าวเขาอร่อย
อืม
เนาะ
อืม มีรสชาติ
ข้าวปรุงรสได้ดี
อืม
ข้าวถึง
สดนุ่ม
อืม
ดี
ก็คือไม่ใช่โอโทโร่ชูโทโร่
อืม
เมื่อกี้
ของใคร
ของหนูที่หนูกินอ่ะไม่ใช่โอโทโร่มันคือชูโทโร่ อันนี้ ปลาไหล อืม เนื้อปลาไหลนุ่มๆ เขาตั้งเขาตั้งกันใหม่แล้ว ตั้งเซตมันใหม่แล้ว
อืม อืม
ดีไหม
ดู เรื่องเรื่องไง
uni แล้วก็กุ้ง
บ้างคือมึงไม่ได้กิน
เนอะ กูไม่ได้กิน
โฮตาเตะกูก็ไม่ได้กิน
จ้ะ แต่หนูว่ามันก็ก็อร่อยนะ สุด
อือหือ
ชิ้น โอ้โห อืม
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 เต็มปากเลย
อืม วาซาบิปี๊ดมากเลย
อืม อืม โคตรเค็ม
อ๋อคือจะบอก
เบอร์กูด
เดี๋ยวนี้กูดกูดกูด อันนี้เขาเรียกอะไรนะ โอปัญญากิ
เดี๋ยวดูก่อน
แมนบอก
ดูโบยก่อน
ใช่ไหม
ไม่ค่ะมิยาบิเซ็ตอุ้ย
อุ้ย เราไม่ได้สั่ง อาร์ โอ เอ ใช่ป่ะ
นั่นน่ะสิ ทำไมไม่เอาบินมิยาบิอ่ะ
กูเล่นก่อนกูเล่นก่อนแล้ว
โอบันยากิ
ใช่อันนี้โอบันยากิ ของหนู
อืม
เป็นไทโกะชีส
มิยาบิเซ็ต
อร่อยไหมไม่น่าละอร่อยนี่เองเป็นมิยาบินี่เองเนี่ย
อืม ใหญ่เลย
ใหญ่เลยอ่ะ ขาว
ขาวด้วย มาแนวกามซะแล้ว
ดูบ่อยนะมึงเนี่ย
มันไม่ใช่ทาง
อืม
เราฝักใฝ่ธรรมะ
เดี๋ยว มันไม่เหมือนกับที่เรากินเคยกินอ่ะหน้าหน้าตามันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่หนูว่าแป้งมันแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆแล้วหอม
แฮมชีส
ไม่เฟื่อน ชิ้นของฉันเป็นไทโกะ อืม แล้วหนูว่าแป้งมันอร่อยอ่ะ
อืม
เนาะ อันนี้อันเท่าไหร่นะป้า
อันนี้ห้าสิบมั้ง
ห้าสิบอันนี้หกสิบ
เอ้ย ไม่รู้อันไหนห้าสิบอันไหนหกสิบ
อันนี้ห้าสิบอันนี้หกสิบ ใช่ อืมอร่อย วันนี้ก็อร่อยมาก แล้วก็
ตื่นตาตื่นใจ
ตื่นตาตื่นใจใช่เคยเห็นแต่ที่ญี่ปุ่นไม่เคยเห็นว่าเอ้ยที่ไทยมันก็มีแบบนี้ด้วย ชอบที่แบบเออมีบริการที่สั่งอาหารขึ้นมา
ปรุงสดสด
ปรุงสดๆใหม่ๆของสดจริงสุดยอด
อืม very good
ข้าว ใช่ข้าวก็อร่อยมากขนมก็อร่อยเครื่องดื่มก็อร่อย
อืม
รสชาติแบบเข้มข้นอ่ะ
อืม
เอาใครถ้าเกิดอยากมา ดูแล่ปลาแบบนี้ก็แล่ปลารู้สึกจะมีวันอังคารกับ
สุก
ศุกร์เนาะมีวันอังคารกับศุกร์ให้มาช่วงเช้าหน่อยไม่เกินสิบโมงพอสิบโมงเขาจะเริ่มแล่ปลาแล้ว
อ่าใช่
นอกนั้นก็คือถ้ามาซื้ออาหาร เนาะเมื่อกี้ที่เราถ่ายไปก็มาได้ทุกวันเปิดทุกวันแต่ว่าถ้าของเข้าใหม่ๆอ่ะมันจะเข้าวันอังคารกับวันศุกร์วันวันอังคารจะเป็นปลาอาหารทะเลแต่วันศุกร์อ่ะจะมีพวกผักผลไม้เข้ามาเพิ่มด้วยนะจากปกติอืม
อืม
ก็มาได้ที่ตลาดปลาทองหล่อ
อ่าเมื่อกี้คือตรงเข้ามาที่ซอยทองหล่อสิบสาม
อือฮะ
ตรงเข้ามาเจอแยกจะเห็นตลาดปลาอยู่
ขวามือ
แล้วก็เลยแยกมานิดนึงเลี้ยวขวาเข้าตลาดเลย
อือฮึ อืม คือข้ามแยกนั้นปุ๊บก็เลี้ยวเลยเลี้ยวขวาได้เลยนะแล้วก็วิธีการซื้อของที่นี่
ใช่ข้ามแยกข้ามแยก
แม้กระทั่งซูชิเครื่องดื่มขนมหรืออะไรก็แล้วแต่หยิบให้เสร็จสรรพทีเดียวแล้วก็ใช่แล้วก็จ่ายเงินทีเดียวแล้วก็
แจ้งเขา บางอย่างมันต้องมันต้องแจ้งเขาอย่างเช่นขนมเมื่อกี้
อือฮึ
เราต้องแจ้งเขาก่อนว่าเราต้องการไส้อะไร
อ่าแล้วเขาก็ออกใบเสร็จให้ใช่ใช่
แล้วเขาจะจด อ่าใช่เขาจะออกใบเสร็จให้เราไปจ่ายที่เคาน์เตอร์
ไปจ่ายขึ้นอืม
แล้วก็เอาใบเสร็จมารับของ
อืมอ่าแหละคือจ่ายบางคนเราเหมือนเราตอนแรกเราไม่รู้ไงเราก็ไปจ่ายซูชิก่อน
เราจ่ายหลายรอบ
เออจ่ายซูชิเสร็จเอ้ามันนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยกูจะต้องไปจ่าย
อืมเราต้องซื้อน้ำซื้อขนมไงเออแต่อันนี้เราไม่รู้
อันอื่นเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยเออก็แนะนำว่ามาถึงปุ๊บซื้อให้เสร็จสรรพแล้วก็จ่ายทีเดียวแล้วก็ใครจะขึ้นมากินก็แจ้งเขาได้ว่าเราจะเอาขึ้นมากินข้างบนนะนั่นแหละเออก็มาได้วันนี้เราสองคนต้องไปแล้วอิ่มมากแล้วต้องกลับบ้านแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด
แจ้งเขาแจ้งเขา
subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะแล้วก็ฝากติดตามเราในช่องทางอื่นๆด้วยวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าอีสองคนนี้มันจะไปป่วนที่ไหนกันอีกไปแล้วบ๊ายบาย ปรากฏว่าลืมอัด
เยี่ยม